วันนี้ดูสิคะ วันนี้มีองุ่นตะกร้าเบ้อเร่อเลยค่ะ มา2ลังใหญ่ๆเลยนะคะ จากน้องเม้ง น้องปลา แล้วก็น้องอี่ค่ะ จากตรังนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจัดแจงถวายให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จาก คุณไพลินนะคะ ก็จะมี อินทผลัมถั่วต่างๆนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจัดการให้ เนาะ แล้วอันนี้ก็คือ สับปะรดวันนั้นที่ได้ถวาย พระอาจารย์มา เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะสามารถน่าจะหวานละ ก็เดี๋ยวจะทำถวายให้นะคะ ลุย มาครับ พี่แฮกเดี๋ยวพี่แฮกทำแบบนี้ให้มีนะ
ครับผม
ถ้วย ขอถ้วยหน่อยค่ะลูก
ผู้ด้วย
ถ้วย ของ สับปะรดนะคะ พี่เก่ง ทำ นะคะ
ครับ
อันนี้หน้าที่พี่เก่งนะคะ
ได้ครับ
ถ้วยทีนะคะ ส่วนองุ่นนะคะ องุ่นก็จริงๆแล้วผลไม้เนี่ยถวายได้ทุกอย่าง มีหลายท่านถามมาเยอะนะคะว่าอะไรถวายได้ถวายไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แบบนี้เลยค่ะ นะคะ ได้ทุกอย่างเนาะ แต่เพียงแค่ว่า เมล็ดที่ สามารถงอกได้ ต้องทำตำหนินะคะ แต่ถ้างอกไม่ได้ต้องถวายก่อน แล้วก็ไม่ต้องกัปปิยะก็ได้ ไม่ต้องทำตำหนินะคะ ได้ พี่แฮกอันนี้ สไตล์นี้นะคะ มันก็จะจิกด้วยเล็บ จิกด้วยมือได้นะคะ ก็จะทำอย่างนี้เลย ดึงออกไปเลย ก็ทำตำหนิเหมือนกันนะคะ เนาะ แบบนี้ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะ หน้าที่พี่แฮก นะคะ
ได้ครับ
โอเค เพื่อความรวดเร็วค่ะ
เหลือหน้าที่เบาๆให้มีใช่ไหมครับ
เริ่ม
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ ขอถุงขยะนี้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะขอถ้วยนะครับ
แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะทำสับปะรด ต้องการพื้นที่อะค่ะ พี่แฮก ไม่ให้ชามแก้วนะ
เสร็จแล้วหมดเลยเนี่ย
อันนี้ต่อให้มีนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยววันนี้มีจะได้ปอกต่อเนาะ
ได้เลยครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ไม้จิ้ม
ต้องจิ้ม
จิ้มครับ
โอเคครับ ดูดีไหมคะ โอเค
เอางี้เลยนะครับ
จัดไป
ประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ ได้ไม้สั้นไม้ยาวก็แล้วแต่ใครจะจับได้
<laughs>
แบบไวยาวัจกร สองนาที ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ที่เห็นนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สับปะรด องุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เตรียมถวาย ก็อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ ที่พระเจ้าตรัสไว้นะคะ เน้นย้ำว่า ทรงอนุญาตผลไม้ทุกชนิดนะคะ ถวายได้ แต่ก็ให้รู้จักว่าอันไหนควรทำตำหนิ แบบไหนเท่านั้นแหละค่ะ อนุโมทนานะคะ อันนี้องุ่นจากน้อง เม้ง ดังๆสิคะลูก
อ๋อเม้งครับ
ปลา
ปลาครับอี้ครับ
อี
โอเค สับปะรดจากพี่ศิวนาถนะคะ อนุโมทนา แล้วก็คุณไพลินนะคะ พวกเราค่ะทำความเคารพ
ครับ
อนุโมทนาค่ะ